การดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัตถุประสงค์ของการประเมินในครั้งนี้ เพื่อประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ของนักเรียนที่จบหลักสูตร การศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียนสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสอง คน จาก สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียน โดยมีวิธีการสุ่มแบบหลายขั้นตอน แยกตามประเภทและขนาดโรงเรียน ประเภทของกลุ่มตัวอย่างประกอบด้วย โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดจำนวน แปดสิบเอ็ด โรงเรียน โรงเรียนละ สอง ห้อง ห้องละ หก คน รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน โรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม โรงเรียน โรงเรียนละ หนึ่ง ห้อง ห้องละ หก คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบแปด คน โรงเรียนศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ ซึ่งไม่เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด และไม่เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสาม โรงเรียน โรงเรียนละ หนึ่ง ห้อง ห้องละ หก คน รวมทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด คน และโรงเรียนทั่วไปที่เปิดสอนชั้นอนุบาลศึกษา จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ โรงเรียน โรงเรียนละ หนึ่ง ห้อง ห้องละ หก คน รวมทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน โดยสุ่มจากโรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ วิธีการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างในการประเมินพัฒนาการมีจำนวนห้องเรียนละ หก คน ให้แบ่งออกเป็นนักเรียนชาย สาม คน นักเรียนหญิง สาม คน โดยคณะกรรมการประเมินพัฒนาการที่ไม่ใช่ครูประจำชั้น จะเป็นผู้สุ่มอย่างมีระบบจากบัญชีเรียกชื่อ เช่น ใช้ลำดับเลขคี่หรือลำดับเลขคู่ ในบัญชีเรียกชื่อเป็นเกณฑ์ หากสุ่มได้เด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือเด็กพิเศษเรียนร่วม ให้ดำเนินการสุ่มกลุ่มตัวอย่างใหม่ โครงสร้างเครื่องมือตัวบ่งชี้พัฒนาการที่ทำการประเมิน การประเมินพัฒนาการเน้นการประเมินครอบคลุมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้านคือ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยวิเคราะห์จากมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สิบสอง มาตรฐาน ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ ทั้งนี้ได้คัดเลือกตัวบ่งชี้ที่สำคัญและสอดคล้องสัมพันธ์กับกิจกรรมการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยมาทำการประเมิน แนวทางการดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างเครื่องมือประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนำไปทดลองใช้กับโรงเรียนทุกขนาด จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน ครอบคลุมทุกภูมิภาค เพื่อตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ ทั้งความเที่ยงตรงเชิงประจักษ์และค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือ จนเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์ จัดทำวีดิทัศน์สำหรับใช้ประกอบการศึกษาคู่มือดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียน โดยใช้ชุดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ เป็นเครื่องมือสำหรับประเมินพัฒนาการนักเรียน และคู่มือบันทึกข้อมูล การประเมินพัฒนาการนักเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้ได้จัดทำเป็นวีดิทัศน์ ส่งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผ่านทางเว็บไซต์ OBEC Channel เพื่อให้เปิดชมไปพร้อมกับศึกษารายละเอียดในคู่มือเพิ่มเติมให้เข้าใจอย่างชัดเจน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะรวบรวมข้อมูลผลการประเมินพัฒนาการนักเรียนในโรงเรียนกลุ่มตัวอย่าง สำหรับนำมาประชุมปฏิบัติการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการประเมินพัฒนาการในภาพรวม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำรายงานผลการประเมินพัฒนาการนักเรียน ที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไป สำหรับการดำเนินงานในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีดังนี้ ดำเนินการประเมินพัฒนาการนักเรียนในโรงเรียนกลุ่มตัวอย่าง ตามจำนวนที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยต้องตรวจสอบว่าเขตพื้นที่การศึกษาของท่าน มีจำนวนโรงเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างกี่โรงเรียน แบ่งเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่กี่โรงเรียน จากนั้นให้ดำเนินการประเมิน ตั้งคณะกรรมการจำนวนสองชุด ดังนี้ ชุดที่หนึ่ง เป็นคณะกรรมการอำนวยการประเมินพัฒนาการนักเรียนประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้รับมอบหมายเป็นประธาน และศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานการจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นกรรมการและเลขานุการ ทำหน้าที่วางแผนการดำเนินงาน อำนวยความสะดวก วินิจฉัยสั่งการ แก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ และตั้งคณะกรรมการประเมินพัฒนาการ ชุดที่สอง คณะกรรมการประเมินพัฒนาการ ประกอบด้วย ครูประจำชั้นที่ทำหน้าที่จัดประสบการณ์ตามชุดกิจกรรมจำนวนหนึ่งคน และคณะกรรมการสามคนได้แก่ ศึกษานิเทศหรือครูผู้สอนปฐมวัยที่ไม่ใช่ครูประจำชั้นห้องเรียนกลุ่มตัวอย่าง จำนวนชุดคณะกรรมการตามความเหมาะสมของจำนวนโรงเรียนกลุ่มตัวอย่างของแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งคณะกรรมการประเมินพัฒนาการต้องศึกษาคู่มือดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียน ชุดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ และคู่มือบันทึกข้อมูลการประเมินพัฒนาการ ควบคู่ไปกับการชมวีดิทัศน์ การสุ่มกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนให้คณะกรรมการประเมินพัฒนาการเป็นคนสุ่มอย่างเป็นระบบ ส่วนครูประจำชั้นให้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามตารางเท่านั้น โดยคณะกรรมการประเมินพัฒนาการเป็นผู้ประเมินและบันทึกลงในแบบบันทึกผลให้แล้วเสร็จก่อนปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับครูประจำชั้นให้ศึกษาชุดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมดำเนินการจัดกิจกรรมตามตาราง และให้ข้อมูลพัฒนาการของนักเรียน กลุ่มตัวอย่างเพื่อให้ผลการประเมินสอดคล้องกับสภาพจริงมากที่สุด ในการดำเนินงานประเมินพัฒนาการครั้งนี้ มีเอกสารใช้ในการประเมินพัฒนาการนักเรียนจำนวน สาม เล่ม คือ เอกสารหมายเลขหนึ่ง คู่มือดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียน ซึ่งผู้เกี่ยวข้องต้องศึกษารายละเอียดในคู่มือให้เข้าใจชัดเจน เอกสารหมายเลขสอง ชุดกิจกรรมการจัดประสบการณ์สำหรับการประเมินพัฒนาการนักเรียน ประกอบด้วยชุดกิจกรรม เจ็ด ชุด เอกสารหมายเลขสาม คู่มือบันทึกข้อมูลการประเมินพัฒนาการนักเรียน ประกอบด้วยแบบบันทึกผลการประเมินพัฒนาการที่สอดคล้องกับชุดกิจกรรมทั้ง เจ็ด ชุด สำหรับรายละเอียดคู่มือและเครื่องมือศึกษาเพิ่มเติมจากเอกสารดังกล่าว ในส่วนของเครื่องมือและสื่อที่ใช้ในการประเมิน ครูประจำชั้นหรือคณะกรรมการประเมินพัฒนาการ ต้องจัดเตรียมไว้ก่อนวันประเมิน ซึ่งในคู่มือได้ระบุเครื่องมือและสื่อที่ใช้ในการประเมินตามชุดกิจกรรมทั้ง เจ็ด ชุด วิธีการขั้นตอนประเมินพัฒนาการ ครูประจำชั้นที่เป็นห้องเรียนกลุ่มตัวอย่าง เตรียมเด็ก ห้องเรียน สื่อวัสดุอุปกรณ์ และจัดกิจกรรมตามชุดกิจกรรมการจัดประสบการณ์ ตามตารางกิจกรรมประจำวันปกติ คณะกรรมการประเมินพัฒนาการ ติดสัญลักษณ์ให้เด็กทุกคน ซึ่งนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างอาจมีสัญลักษณ์ที่สังเกตได้ง่าย และเก็บข้อมูลเฉพาะนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเท่านั้น การจัดกิจกรรมแต่ละชุดกิจกรรมให้มีการวางแผนการประเมิน โดยเว้นระยะสำหรับให้คณะกรรมการประเมินได้มีเวลาพอที่จะรวบรวมข้อมูลการประเมิน การสรุปผลการประเมินพัฒนาการลงในแบบบันทึกผล กรณีที่ไม่สามารถตัดสินระดับคุณภาพได้ ให้หารือกับครูประจำชั้น เพื่อให้ได้ข้อมูลเพียงพอในการให้ระดับคุณภาพพัฒนาการ ตรงความเป็นจริงมากที่สุด การเก็บรวบรวมข้อมูลผลการประเมินพัฒนาการนักเรียน ตามปฏิทินการปฏิบัติงาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดส่งคู่มือและเครื่องมือประเมินพัฒนาการนักเรียน พร้อมทั้งเผยแพร่วิดีทัศน์ทาง YouTube ช่อง OBEC Channel เพื่อสร้างความเข้าใจในการประเมินพัฒนาการนักเรียน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาภายในต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตั้งคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการประเมินพัฒนาการ และประชุมชี้แจง แนวทางการประเมินกับคณะกรรมการประเมินพัฒนาการ รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องในการประเมิน ต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการประเมินพัฒนาการนักเรียน จัดเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือประเมินพัฒนาการ กรณีที่ห้องเรียนชั้นอนุบาลไม่มีความพร้อมดำเนินการประเมินพัฒนาการนักเรียนในโรงเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง ตามตารางการประเมินพัฒนาการ ให้เสร็จสิ้นก่อนปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลผลการประเมินพัฒนาการแล้ว บันทึกข้อมูลผลการประเมินพัฒนาการนักเรียน ส่งไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำไปวิเคราะห์ผลการประเมินพัฒนาการนักเรียน และประชุมปฏิบัติการจัดทำรายงานผลการประเมินพัฒนาการนักเรียน ที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่